จบม.5 แล้ว
ไม่เอาไม่สวยวันนี้ไม่สวย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บ้านนะคะ หลังจากปิดเทอมวันแรกก็คือถักเปียไว้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวจะมีไปถ่ายรูป เขามาขายอะไรเอ่ย ตอนนี้อยู่ในสวน พูดไปว่าจะมีถ่ายรูปแบบถ่ายรูปพอร์ตอะไรอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะ vlog ให้ดูแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่2เอ้ยวันนี้เป็นวันแรกหลังจากปิดเทอมเมื่อวานเพิ่งปิด นั่นแหละก็คือยังอยู่ในชุดนอนแล้วก็ฝึกถักเปียไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปแชะแชะถ่ายรูปกัน แล้วก็ตอนนี้อยู่ในสวนเพราะว่ามาดูไก่ แดดแรงมาก นี่นะคะก็คือไก่ที่เราเลี้ยงน่ารักไหม คือแบบเราไม่ได้เลี้ยงหรอกมันมาจากไหนไม่รู้แล้วก็เอามาเลย มันบินมาที่บ้านไม่ใช่มาจากไหน เราก็เลยเลี้ยงไว้ จุ๊บ please เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้น้องวิ่งเล่นไป นี่แล้วก็วันนี้ได้เหมือนพัสดุมาส่ง อันนี้น่าจะเป็น ATK ที่แบบไว้ตรวจแบบน้ำลายอะไรอย่างเงี้ย คือแบบตอนนี้โควิดใช่ไหมก็แบบอยากให้มีติดบ้านไว้ เวลาออกไปไหนก็จะได้ตรวจว่าเราติดหรือไม่ติดอะไรอย่างงี้ก็ นี่ได้แล้ว คืออันนี้แม่เราสั่งมาเราก็ไม่รู้ว่าจากไหนเหมือนกัน ก็เดี๋ยวถ้ารู้ก็จะขึ้นให้ใต้ description box เลยแล้วกัน นี่แบบตรวจเป็นน้ำลายคือเราไม่กล้าแยงจมูก เพราะว่าเราเคยแยงมาตอนที่เราผ่าตัดไส้ติ่ง เราก็เลย เจ็บมากเราก็เลยกลัวไปเลย ก็เลยบอกแม่ว่าอยากได้ที่แบบตรวจน้ำลายมาดีกว่า จะได้ไม่เจ็บจมูกด้วย แต่ก็ นะคะได้มาแล้ว ก็อันนี้น่าจะ กี่ชิ้นอะ ไม่แน่ใจว่ากี่ชิ้นต้องถามแม่อีกที แต่ว่าแม่เราซื้อมาเป็นกล่อง ก็ถ้าใครออกไปไหนก็อย่ากาดตกนะ ก็ใส่แมสล้างมือให้สะอาด แล้วกลับมาบ้านก็มาตรวจ เย่ขอให้ทุกคนรอดนะคะ แล้วก็ผ่านพ้นซีซั่นนี้ให้ได้ ก็คือตอนนี้เดี๋ยวจะมีถ่ายงาน ใช่ วันนี้จะมีถ่ายงานด้วย แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนชุดเสร็จ ก็เป็นถ่ายงาน ใน TikTok นั่นแหละ แล้วก็ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว เมื่อกี้เราก็ถ่ายงานเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาชงตัวนี้กัน อันนี้ได้มาจากห้างนะคะ เป็นแบบชานมเย็น ชาแบบชาชักอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเมื่อกี้ไปออกข้างนอกมาคือแกดูหน้าดิ มันมาก คืออากาศคือร้อนมาก แล้วก็อยากหาอะไรกินเย็นๆนะคะ แล้วก็ได้ซื้อมาเป็นอันนี้ เดี๋ยวเรามาชงกัน นี่ได้มาเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาชิมกัน อร่อยมากแบบ ชาชักเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะชานมไข่มุก แต่ว่าไม่มีไข่มุก แล้วก็เหมือนจะกินแล้วดูไม่อ้วนด้วยหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าเราเพิ่มนมข้นหวานไปเพราะว่าเราชอบ ก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ แบบดับร้อนได้ดีมาก ก็ขอตัวไปนั่งตัดคลิปแล้วก็ตอบคอมเมนต์ นั่นแหละตอบอีเมลอะไรอย่างงี้ก่อน แล้วก็ไปเช็คงานที่เหลือนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 3:30 นะคะ แล้วก็เพิ่งจะแบบเช็คคลิป ตัดคลิป แล้วก็เช็คนู่นเช็คนี่เช็คนั้นเสร็จก็ ใกล้จะกินข้าวเย็นแล้วแหละ ปกติบ้านก็จะกินไม่เกินแบบ5 โมงอะไร แต่ว่าวันนี้คุณแม่ออกไปข้างนอกก็ไม่รู้ว่าจะได้กินกี่โมง เพราะว่าตอนนี้อิ่มมาก เพราะว่าที่เราทำน้ำไปเมื่อกี้ก็คือกินจนอิ่มอะทุกคน โอ้โห ปากซีดมาก ก็คือกะว่าจะไปแบบนั่งพักนั่งเล่นอะไรอย่างงี้ แล้วก็ค่อยกินข้าวแล้วกันเนาะ โอเค โอเคทุกคนก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยละกันเนอะเพราะว่าไม่มีอะไรแล้วก็ตอนนี้อยู่นอกบ้าน นั่นแหละก็คือใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ทำอะไรอีกก็บอกมาได้เลย ก็แบบ ปิดเทอมแล้วก็ทำได้นะคะ ก็ฝากคลิปนี้เป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ โอเค ก็เดี๋ยวไปแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนี้กันนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีสาระไปบ้าง เพราะว่าเพิ่งสอบเสร็จก็อาจจะเบลอๆไปหน่อย โอเค ก็เดี๋ยว Vlog หน้าจะมาทำอะไรกัน ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย หรืออยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลย พูดไม่รู้เรื่องแล้ว โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย